ซื้อมาน้องต้องแต่งจะได้แวะนี่เอื้อยแวะหันอยู่ <laughs> ตั้งเทื่อเบรกรถข่อยก็กายแน่เนาะมันขี่กายเด้ขี่ไวเด้
มันต้องอย่างนี้อย่างเนาะ โอ้
ประมาณ50-60เนี่ยฮะกายห้านแล้วก็วิ่งไปกลับคืนชื่อแล้วเพิ่น นี่เพิ่นซื้ออันน่ะยาสระผมเพิ่นซื้อโอ้ หมุนด้วย
ลองมึงดู
เฮ็ดเป็นอยู่ดอกน้องใบเตย
เนาะ
เด้บ่เฮ็ดก็บ่ฮู้
ได้ดีเนาะ
เอาไปเปิดใส่บัด ไปเสียบก่อน <laughs> ไปเปิดใส่เลยก็ว่าผิดว่าถูกเนาะเด้อ ใส่
เด้อขออนุญาตเด้อเนาะ
อ่ะ ใช้บาทเปิดบาทอุ้ยยา
โอ้
คักแท้นี่โอ้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อเบิดสุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสนวนคือเก่าคือเดิมพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะวันนี้ก็ทางสนวนก็มีของมาให้เพิ่นอีกเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเงินทางอ้ายทอง ดีเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณไปทางอ้ายเด้อเนาะที่ ให้ทางสนวนเป็นสะพานบุญให้ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่ทางเพิ่นความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีเพื่อพี่น้องเอ้ยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาตั้งใจเบิดทุกสิ่งทุกประการเพื่อพี่น้องเอ้ยเนาะสาธุให้ทางอ้ายเพิ่น เฮ็ดหยังก็ขอให้ราบรื่นไปเมื่อหน้าเนาะพี่น้องเนาะโดย จังใดก็พุ่นละ ไปเบิ่งนำกันเนาะว่าทางสนวนซื้อหยังมาให้น้องเพิ่นเพิ่มเติมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโดย สบายดีทางมาทาเนาะ
โดยหากมาบ่
โดยแม่นหังก็มา
พาน้องเพิ่นไปซื้อ
ไปซื้ออัน เครื่อง
อ๋อ
ใช้แล้วก็
เครื่องใช้
ของน้องเพิ่นหั้นแหละ
โดย
ไปก็แวะนี่แวะหันบ่ทาเอ้ยข้อยก็
โดย
จอดแต่รถอยู่ริมทาง <laughs> ตั้งเทื่อว่าอ้าจอดจอดจอดจังซี่นะ
หรือว่าบางทีแบบของใช้เนาะ
แม่นน้องเพิ่นแบบว่า เห็นเครื่องเห็นหยังหั้นนะ อันได้อยากได้เลยจอดจอดบ่าอ้าวว่ะ
อ๋อ โดย
เบรกให้แต่ก็ให้เพิ่นน่ะเพิ่นก็แล่นวิ่งไปเอาเลยเครื่องอยากได้นะ
อืมโดยไปซะ
เออ จังไดเข้าไปในแล้วบ่
ปลูกเข้าไปในได้
<laughs> เออไป
ขออนุญาตเด้อน้องใบเตยเด้อเนาะ สบายดีได้ล่ะ
ใช่
โดย
ใช้ของที่ไปเลือกแวะนี่แวะหั่นนะ
เนาะ
เอามาโชว์อัน FC เพิ่นเบิ่งอยู่
บ่ทาซองเบิ่งเด้อเนาะ ค่อยเบิ่งจักเทื่อ
โผ โต ผู้สาวจักส่ำใดพ่อทาเอ้ย
เนาะโอ้
ผู้ อีสังก็อยากได้บ่อีละ
ไม่ละ อันนี้ไม่นะ
โอ้ สังก็อยากได้เพิ่นนี่ ผู้ของเพิ่น ซื้อมาน้องต้องแต่งจะได้แวะนี่เอื้อยแวะหันอยู่ <laughs> ตั้งแต่เบรกรถข่อยก็กายแน่เนาะมันขี่กายเด้ขี่ไวเด้
มันตั้งอย่างยาเนาะ โอ้
ประมาณ50-60เนี่ยฮะกายห้านแล้วก็วิ่งไปกลับคืนชื่อแล้วเพิ่น นี่เพิ่นซื้ออันน่ะยาสระผมเพิ่นซื้อโอ้
อืมจ้ะ
อันนี้จักเม็ดบ่ละอันน่ะ ฮอดบ่10เม็ด สิทนอยู่ดอกเนาะ อิหยังอะน่ะ บอกสูตรหน่อยกว่า
จักอย่างยาเนาะ
ข่อยว่าขนมข้าวต้มผู้ใดบ่ทาเอ้ยอันนี้
พี่น้องเลยเนาะ หลายอันหลายแนวอีดีดิ
<laughs> ของใส่เพิ่น
โอ้ยเนาะ
โอ้
โอ้
จักแม่นหยังช่องหยังบ่จักเอ้ยอิหยังอะนะอันนี้อธิบายเอ้ยพังมึงอยู่ตัวนี้มันหยังอันนี้
อืม
ว่ามันมีข้างในเด้อเนาะ
เบิ่งน้องยังนะ
เฮ้ย อิหยังเรียบบาด จะเอ้า เป็นผู้ว่ารูปหล่อนะ
จักหยังยาเนาะยังนั่นบ่
<laughs> เอามาหยังอันนี้ เอ้ามาหยังมานี่ <laughs>
ขนม
ขนมบ่
มันเป็นบุญ
อืม
สรุปแล้วขนมจะซื้อเนาะ
อันนี้ขนม
โอ้ให้เอื้อยบ่ บ่ถามหน่อยสิ
เอาเอาดีละเอาเลยเนาะ
<laughs> มันเคยกินอยู่บ่เอื้อยบ่เคยกินอันนี้
เอ้ยเนาะ
มันเป็นแบบใดอันนี้ กินมึงดูดูตูดไปจักเอาเอื้อยก็บ่เคยกินเอา เอากิน
เออ เป็นขนมแบบนั้น
เป็นอะไร หวานหวาน หวานหวานหอมหอม
ชื่ออยู่ไสมินิมาร์ท
มีมา จักซื้อจักเลือกเลยเพิ่นเนาะ
เมื่อ แต่เก็บออกเก็บออกติ พอเพิ่นคิดรายเงินเนาะตื่นบ่
ตื่นตกใจเพิ่น
เอ้ ยเนาะเบิดเท่าไหร่น้องใบเตย
200,000 300,000พอได้ละเอา300,000 400,000เกือบ500,000ป้าดู
เนาะอ้า
เพิ่น 500,000ปลายเนาะ
เครื่อง
แม่นบ่
ใส่ลายเนาะ
<laughs> เท่านี้ได้500,000ปลายนะ
เนาะโอ้โหพี่น้อง 500,000ปลายน้อยเดียว
ป้าเด้อ เหลือเชื่อจังวะ
เนาะ
เกือบ1,000 บาท
โอ้ น้องต้องแต่ง
ปวดโพมักโมมักแตงเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็คือว่าได้ทางสนวนกับ เลือกดอกไผ่มาให้น้องเพิ่น
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยไปกับบักใหญ่เนาะ
บักใหญ่นี่ล่ะ ไอ้ละหั่นใช่อยู่หั่นเป็นอยู่บ่
ประกอบอยู่ติ
ประกอบดู เป็นบ่ เอ้าคือว่าบ่เป็นบาด
อันจะเบิ่งดูภาษาคาจับกล้องนี่นี่เนี่ยเขามาลัก ว่าแล้วปานนั่นบ่อีล่ะ
น้องเนาะดอกไผ่เนาะ
น้องใบเตยแถวนี้ก็มีคนขี้ลักหลายบ่ หลายวะ โอ้
เอาอีละหมุนหมุนบ่พ่อหมุนเอาตัวนี้ป้อนลงก่อน
ใช้กระเสียบเบิ่งก่อนก็ได้จังปอนดู
เสียบมึงก่อนบ่
ทดลองเบิ่งก่อนเนาะ
อ่ะ หมุนนู่นอ่ะ หมุนใช่ฮะ หมุนด้วย
ลองเบิ่งดู
เฮ็ดเป็นอยู่ดอกน้องใบเตย
เนาะ
เด้ บ่เฮ็ดก็บ่ฮู้
ได้อยู่ดีเนาะ
เอาไปเปิดใส่บาด ไปเสียบก่อน <laughs> ไปเปิดใส่เลยก็ว่าผิดว่าถูกเนาะเด้อ เออใส่
เด้อขออนุญาตเด้อเนาะ
อ่ะ ใช้บาทเปิดบาทอุ้ยยา
โอ้
คักแท้นี่โอ้เด้อ
ใช้เปิดไมค์มึงบ่
เชียนก็บ่ได้เด้อล่ะมันบ่ได้มีตัวตัดได้ของเจ้านะ
เซียนกับบ่เฮ็ดไปซั่น อันเจ้าต้องจับให้มันสิไกลๆนี่เนาะ
ป้อนก่อนป้อนก่อน จะไปเสียบแต่ลุ่มผมป้อนแต่ลุ่มขึ้นมาไป เดี๋ยวก็สิเอาอยู่พี่
ต้องจับแต่นั้นเนาะสาวนวลเนาะ
ป้อนสายมันขึ้นมาพี่เด้อล่ะเด้อขึ้นมาแต่หูพี่ นี่จะหูต้นเสานี่
บ่นี่ติ
บนหูอีเด้อ จะเห็นบ่มือเอ้ย เออป้อนมาป้อนสายมาเออ แต่ตัวนั้นน่ะเจ้าหันออกจากนั่นกันเบิ่ง ก็เด้อซะเด้อถ้าเด้อเด้อไอ้สิไปบอกแล้ว
ได้บ่เนาะ
แป๊บนึง อ่ะบอกเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
เบิ่งมีตารางเนาะ
วิธีเฮ็ด
ไปเกียรติได้น้องไปเตย
เบิ่งเจ้าเฮ็ดแบบไรน่ะเบิ่งเจ้าสิใส่หม้องใดจะว่าเสากลางบ่นี่อะเนาะนี
นี่เออซาบอนเออบอนได้กระปูนเออ
่ เออเอ้ยหั่นน่ะเออ
เออ คักเป็นยัง
เออเอาขึ้นไปเสียบบาดนี่ กลางคืนเอาเน็ตอยู่บ่นั่นบ่ทา หันเน็ตอยู่บ่ล่ะ
เนี่ยอีกไล่เนาะ
เน็ตน่ะเนาะ เอาเสียบมึงดูซะ
ได้บ่
เพิ่นตารางเพิ่นก็แบบต่ำฮอดหัวนะเนาะ
อืม
ต่ำแฮงเพิ่นพี่น้องเฮ้ยเพิ่น ใช้เปิดแล้วบ่อีดะ
เปิดแล้วว่า เออตัวนี้ต้องเปิดไว้ตลอดด้วยตัวนี้
โอ้เอ้า
บางเขาถอดเดี๋ยวพูด ถอดเทิงก็ได้
เอาคือเป็นแบบแบบแบบว่ะ
ฮะ เขาเบิ่งในโทรศัพท์คือแบบเนาะ บัดชีคือบ่ได้แบบซั่น
<laughs> เอาโอ้ อ่ะพี่น้องเนาะอันนี้แบบว่าคือลมพัดเนาะมันคือแบบแต่ว่าปกติมันอยู่นิ่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ในกล้องมันคือเป็นแบบนี้สร้างเป็นให้บ่ทา
คือแบบอยู่เนาะ
เออ แต่กับปกติได้เนาะ
เออ
ปะ เป็นน้ำกล้อง
เรียบร้อยเนาะ ครับผมพี่น้องเอ้ย
ตอนแรกให้น้องใบเตยเปิดบาดนี้ฉุกเฉินไว้
คือว่า
ตารางน้องก็มีแสงสว่างในย่านแต่คนนานา อันนั้นเด้อล่ะเด้อ <laughs> จอบลอยเด้อ
ไปนี่เนาะ
ระมัดระวังเอาเนาะเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ย
มานั่งอยู่บัดนี้
เอา ได้ดอกไผ่แล้วพี่น้องเอ้ย ดีใจนำน้องเพิ่นแล้วบาดนี้อุ่นใจแล้วล่ะมา
ไปเราคืนนี่เนาะ ไปนี่เนาะบัดนี้
ใบใต้เสียบเลยบ่เสียบปะเลยบ่
เสียปะเลย
เสียบปะเลยพี่น้องเอ้ย
ถอด
เสียบปะได้ก็ได้ เดี๋ยวเราไปเปิดเอาอยู่หัวมันพุ
เปิดอยู่รุมก็ได้
จะบ่ต้องเสียบถอดคือเสียบถอดมามันย่านไผช็อตเด้
กับเวลาเจ้าอันว่าอันจับอันมาปลั๊กไฟน่ะเจ้าอยู่คนเดียวซ้ำ จะจับอันมิ่นไม่ล่ะ โอเคมือเจ้าเปียกมันดูดได้
มันบ่มีอันนั้นนะ
แม่น
อิหยังก็
เด้อบ่ทาย
บ่มีเครื่องตัด
บ่มีเครื่องตัดก็คือว่าบ่ต้องอันจับจ้อเนาะสำนวนเนาะ
แม่น
จับมือจับจนสิฮอดเหล็กมา อันตรายเด้น่ะ
เคยช็อตอยู่บ่ มันเคยช็อตอยู่บ่
ช็อตฮะ
เคยดูดอยู่บ่
มีแต่ดอกไผ่สนั่นซื่อ
มีแต่ระวังนี่ได้เพราะว่ามันเวลาน่ะเจ้าจับไปเทิงไปเทิงปากหัวมันพี่จับดึงถอดออกโลด มือเราบ่ต้องจำเป็นต้องเอาลงต่ำปานนั้นก็ได้ดอก เพราะย้านไผมันดูด
อันนี้ก็เนาะถือว่า ได้ดอกพื้นดอกไผ่ให้น้องเพิ่นก็ดีไปอีกแบบหนึงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ช่วงนี้ก็คือทางน้องเพิ่นว่าอยากมิดแล้วล่ะแต่ว่าพังมืออีกต่อไป
โอ้
คือว่าน่ะอีหยังก็ยังแบบว่า ยังเป็นห่วงอยู่อยู่คนเดียว
แม่น
จะหาไผมาอยู่นำเนาะอีหล่ะ ว่าอ้ายก็อยู่พุ่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พุ่น
ใครอยากได้โทรศัพท์แบบนี้ก็คือมีอ้ายติ อ้ายก็สิดีใจ
ที่หนึ่งที่สองที่สามอิหยังไปมื้ออื่นนี่ ไปบ่ลุยบ่ <laughs>
เห็นบ่สำนวนเนาะมื้อนั้นน่ะที่ว่าอ้ายเพิ่นว่าตั้งใจว่า
สิตั้งใจคันเราเข้าไปพุ่นฮะ
สิตั้ง โอ
ตั้งใจเก็บ
และสิเอา
้
เงินน่ะ
โทรศัพท์ให้เงินให้
เก็บเงินซื้อโทรศัพท์ให้บัดเนาะ
อ้ายเว้าบ่ สิตั้งใจหาเงิน
คันเราได้โทรศัพท์เดี๋ยวนี้เราก็บ่ซื้อให้มีแต่เราเอาเงินให้บัดนี้
เพิ่นเว้าจังซี่ ถ้าเราบ่เห็นหน้าเจ้าน่ะเราสิบ่ตั้งใจหาเงิน
วันนี้มีคนที่ว่ามาเพิ่มเนี่ยเนาะคนดูแลได้บัดนี้มีน้องนั่น
มีภาระว่าซั่นซะ เด้อเราว่าอ้ายสิตั้งใจหาเงินบัดนี้เราว่า
สามีก็
เป็นตาหัวบ่อ้ายจะเว้า <laughs> ฮะ บ่หัวนะน้องก็เบิ่งแต่หน้าอ้าย
บ่จื้อบ่น้องใบเตย
แหนมเบิ่ง
ไว้ตอนตะวิดก็บ่อยากจื้อแหละ ว่าแบบเราจ่อยแฮงแล้วมาตอนนั้นผัดตุ้ย
อืม
ตะ
มาตอนมาตุ้ยดิ
เว้าแล้วก็ต่างคนต่างบ่ได้รู้จักกันนะแบบว่าแนมหน้ากันซื่อๆแม่นบ่ โอ้
จังว่าจื้อเนาะคือว่าให้เพิ่นเว้า
ย
น้องใบเตยตะกี้น้อยๆบ่เนาะ
อืม
บ่ได้พ้อกันโดนนี่ที่ของเว้าเนาะ
ไปมื้อนั้นก็คุยกันต่อซอกต่อซอกก็ เพิ่นย้านเรานั่นบายเบิ่งท้องเรา <laughs>
ว่ามึงท้อง <laughs> เออเนาะเจ้าก็บ่เว้าเนาะบ่ท่า
อืม
เจ้าก็บ่เว้าเอ้ยบอกอย่านั้นอย่าไปนักปากเว้าโลดเฮาเว้าความจริงแหละเชื่อบ่เชื่อก็อย่าเนาะ
แม่น
เออความจริงเฮา ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
คือว่ามีหยังก็คือปรึกษาเนาะเอื้อยอ้ายได้
เออ แม่น บ่ปิดบัง
ใบกวดเราตกใจเราคือว่ามันเสียอยู่แท้ไปอยู่นำแม่พู้น
นำแม่ใช่ล่ะ
โอ้ยเจ้าให้มื้อนั้นเด้
แม่ต้องมามื้อนะฮะ
โอ้แม่มามื้อนั้น
อืม
อ๋อมื้อก่อนคือเจ้าไปอยู่นำเพิ่นบ่อีหล่ะ
ไปอยู่ศูนย์
อ๋อศูนย์แต่เพิ่นเป็นคนดูแล
ศูนย์นั่น
เออ
อืม บัดนี้เพิ่น
ก็อย่าแล้วเพิ่นเอาไปก็อย่าแล้วล่ะ
อืม
อย่ามันเสีย
เพิ่นได้โทร
เฮาก็ซื้อเอาไหมถ้าอยากถึงว่าเฮาเป็นหนี้เป็นหั้นก็ซื้อเอาไหมหัวละ20,000นึง บ่ยากดอก แต่ก็ยังดีแล้วเราก็อุ่นใจเนาะตรวจมามันบ่มีหยังก็โอเคหั้นนะเพราะว่าน้องเพิ่นบ่เว้าคือเว้าหั้นแหละหลายคนก็อาจสิรู้อยู่เราก็
แม่น
เฮ็ดหยังเฮ็ดเพราะเป็นห่วงน้องเพิ่น
ก็อุ่นใจบัดนี้เนาะ
แม่น
อุ่นใจอีกขั้นหนึ่งบัด
เพื่อความปลอดภัยหั้นแหละสุขภาพร่างกายนี่หั้นเผื่อว่าบ่เป็นแนวนี้ก็ย้านเป็นแนวอื่นแม่นบ่ ท้องไส้ก็สมบูรณ์แบบบ่นะบ่มีหยังเกิดขึ้น มันสิเป็นโรคกระเพาะก็บ่แม่นแม่นบ่
ใช่แน่ไหมเนาะ
แม่นบ่มีหยังนะปลอดภัย
ถือว่าปลอดภัยดีอยู่บัด
อืม
นี่ว่าโล่งใจ มีหยังก็บอกอ้ายบอกเอื้อยได้เนาะนั่นนี่
แม่นปรึกษาหารือกันได้
เพื่อปรึกษาได้แม่ ใครกลัวเจ้า
คืนนี้เจ็บท้องจะไปซื้อยาบ่ไปดอกผู้ชาย
ยาดีกระเพาะบ่โอ้เอื้อยสิแนะนำอยู่ได้เรื่องยานี่เด้อ
ซื้อมาไว้เนาะ
คืนนี้เฮาสุดเฮาแชตไปหาเออหมกว่ามื้ออื่นซื้อยามาให้เด้อว่าเจ็บท้องแฮง
จะ
อืม
คืนนี้ค่ะ
แชตบอกเลาอยู่บ่จ๊ะ
ไปว่าเจ้าอยากไห้คืนนี้ค่ะ
กระเพาะบ่
แม่นวะ
อันนี
บัด้นี้คือว่า
นั่งก็พลิกซ้ายพลิกขวานอนก็พลิกซ้ายพลิกขวาอยู่
อืม
อืม
ดีแล้วบัดนี้เนาะ
ที่1โมง 2 โมง1 โมง2โมงพี่มันเช้า
ข้อยได้ยินนั่น ดินที่น้องอยู่นี่เป็นดินรัฐใดบ่ท่าเอ้ย
อ๋อ บ่
แม่นแม่นบ่อีหล่ะ
ลิ้นลัด
ดินรัฐใบตรินบ่มีอันนี้น่ะแบบว่าเพิ่นให้อยู่ซื่อๆ
อ๋อ
แต่มื้อใดเพิ่นมีโครงการหรือว่าอยากเฮ็ดนี่เฮ็ดหั้นน่ะแม่นว่าสามารถเอาออกไล่ออกนะพวกนี้นะนี่แถวนี้
อ๋อ
เพิ่นแม่นเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเบิดเฮือนซานลานแป้นนี่เจ้าเฮ็ดไปก็บ่มีประโยชน์นี่นะ
อืม ฮะ แค่นี้บ่นะวันนี้
แม่นเพราะว่าบ่มีใบตาดินเด้
อ๋อ
มันเป็นดินรัฐ
เอามันนี่คือมีเป็นเรือนเป็นชาติเลย
เอ้าแล้วแต่ผู้อยากเฮ็ดก็เฮ็ดถ้าว่าแบบว่าเพิ่นมีโครงการอยากเฮ็ดแนว
อืม
ของเพิ่นอยากเฮ็ดแล้วก็ เพิ่นบ่เสียหายให้เลยนะเงินคำก็แม่น
ถือว่าแถวนี้เนาะ นำมันนี่เนาะ
เจ้าอยากทุบเอาก็เรื่องของเจ้าเจ้าบ่ทุบก็เรื่องของเจ้า
บ่กล้าปลูกใหญ่เด้เนาะผู้แต่งเพิ่นบ่ปลูกเรือนใหญ่เนาะแถวเนาะ
แม่น แม่น แต่ก็บ่แน่เนาะล่ะแต่ว่าอยู่แต่ปู่แต่ย่าแต่ตาแต่ยายพู้นเด้นำนี่ก็ได้แม่นบ่ล่ะ อือ
เอาไปเนาะ
อืมก็ว่าบ่ได้เทื่อเพิ่นออกใบตาดินให้ก็มีก็บ่แน่เนาะ แต่ก็อยู่ได้หั้นนะคือว่าซั่นซะ แต่ก็บ่มั่นคงบ่มั่นใจ สิเฮ็ดหลังน้อยๆแน่ๆสามารถแบบว่าบ่เสียหลายปานใดเนาะล่ะให้อยู่อีกจัก10 ปีก็คุ้มค่าเนาะ <laughs>
คือจะชนะไอ้มุกบ่ ฉันบอกไอ้มุก
จั่งซี้แหละเบิดมื้อก็บ่กินข้าว
กินนะบ่อีหล่ะมื้อนี้เส้นกะซื้ออันอันมาขนมมันเป็นนั่นน่ะคือ
มันก็กินขนมหาแล้วแล้ว
เป็นคือขนมไข่หยังน่ะ
กินขนมก็แล้วแหละ ตกลงเจ้าแนวใดเนี่ยนี่บ่อยากกินข้าวบ่
เอาอะไร เนาะ
มันบ่กิน
หรือว่าบ่อยากแบบว่า
เห็นข้าวแล้วมันบ่อยากเลยนะ
มันเป็นหยังจังบ่อยากเข้า
ข้าวเปียกข้าวต้มขนมให้กินอยู่
อืม
กินข้าวบ่แซ่บบ่
เฟอ
เพราะว่าเฮ็ดนาปีเดียวนี่กุ้มฮอดอัน4-5ปีพุ่นเด้เนาะสนุน
อืม แม่น
<laughs> บ่อยากเข้าพุ่นเนาะ
คือสร้างเป็นแท้ละบ่อยากข้าวอยากน้ำ นั่นได้ก็พอจังขึ้นก็หำกำคืนบัดก็พอขึ้นบัดโน้นแม่นบ่
แม่น
เด้อตะกาน้ำร้อนได้สะได้ใช้อยู่บ่
ยัง
ยัง
ต้มมาเนาะต้มมีกับอันบ่สาบอกให้เวลาเจ้าเสียบระวังเด้ออีหล่ะเด้ออยู่ตัวผู้เดียวเวลาอันเด้อเวลาเจ้าเสียบน่ะบ่ต้องเอามือลง
โกโก้หำเนาะ หำโกโก้ยันละลายดูดจอดๆอยู่บ่เบิดอยู่ อืม อ้าวแม่แว่มีแม่ FC เพิ่นเนาะเพิ่นแนะนำมาเพิ่นเม้นมาในช่องนี่ล่ะ
เออ
เพิ่นก็ว่าให้น้องนั่งดีๆแหน่ว่าซั่น <laughs> จุบจับเด้อทางนั้น <laughs> เด้อเด้อสิบอกเด้อ ให้เจ้านั่งนิ่งๆเว้าเนียนๆเว้าเยินๆเป็นอยู่บ่ล่ะเพิ่นว่าจะเว้าคำแบบสั้น
แล้วก็บ่ให้เฮ็ดกะล็อกกะแลก
ๆโดยได้อยู่บ่ เอาเว้าเบิ่งดู
จักอยู่แล้วว่าจ้าเลยที่เพิ่นนั่นสอนเข้าโรงเรียนที่เพิ่นน่ะ
โอ้น้องไปเรียนอยู่แต่เพิ่นว่าอาจสิเป็นนิสัยเพิ่นหั้นแหละเนาะ มันแบบขึ้นอยู่คำเว้าเด้
ต้องเรียนต้องฝึก เอาแหล้วเนาะ
อืม นิสัยว่าซั่นซะ <laughs> เว้านิสัยซะบ่ทาย
อืม
คือแบบว่าเฮานิสัยเฮาเคยเว้าแบบใดก็เว้าแบบนั้นว่าซั่นซะผู้ลางคนก็เว้าไวเนาะ
อืม โดย
มันก็คือแบบคำสั้น
พูดให้เบิ่นโคกขึ้น
อืม
ฝนก็สิตกเนาะ ปานนี้ตกแน่วานนี้
ถือว่าน้องมาอยู่นี่นั่นกินข้าวบ่มีเต็มเลยอันนี้มีแต่แบบว่าหรือว่าเจ้าเกรงใจเพิ่นบ่เอื้อยก็ยังบอกเด้ถ้าว่าเกรงใจเพิ่นก็เอามาเฮ็ดกินอยู่เรือนเฮา
มันบ่ได้เก่งแต่หากเราบ่
จั่งสบายเนาะ
มันบ่ค่อยอยาก เห็นข้าวแล้วมันบ่กิน
อืม
คันแนวอื่นหากินเบิด
อืม
อืมซั้นบ่ แต่ทางที่ดีคือเอื้อยเว้าหั้นแหละ เอามานึ่งกินเองเฮา อยากบ่อยากก็นึ่งปะไว้ อยากมื้อใดก็จกกิน
ไคแน่เนาะ
แม่น พวกเฮาก็เกรงใจเพิ่นได้ล่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่เว้าดอกต่อหน้าเฮาแม่นบ่ เพิ่นก็สินั่นแหละ หลายคู่หลายคนเด้ บ่ว่าไผ มันหลายคนเด้ สนชนเนาะ แดงง่ายเด้ซะ ได้มีมาเด้ซะ เจ้าได้แบ่งให้เพิ่นอยู่บ่
แบ่งอยู่
พอได้กินเนาะ แบ่งกัน
แม่น
ถ้ามันหลายก็ได้แบ่งเพิ่นแหละ จักนิดจักหน่อย ส่ำเฮาให้ได้
น้ำใจ เมื่อวานนี้กะ เขาบ่มีของกิน เฮาก็เอาปลากระป๋องให้ป๋องหนึ่ง
เรียกว่าแบ่งปันน้ำใจเนาะ
ซั่นก็ ซะว่านั่นก็เจ้าก็ถือกับข้าวไปกิน แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเจ้าเองหั้นล่ะเนาะ
โอเคซะเนาะ บัดนี้ให้ทางได้กลับป่าแล้วบัด
กลับป่าได้ ฝนสิตกบ่
ป่าไว้อยู่โรงสีบ่
ไปเอาข้าวบ่บัด
แม่น
ไป ไป
โอเคซะอีหล่ะ สำบายดีเด้อ
พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้กะซื้อดอกไผ่มาให้น้องเพิ่นเนาะ จั่งใดขอขอบบุญขอบคุณไปทางอ้ายทองดีเด้ออีหล่ะเด้อ <laughs> ทองดีเด้อ อ้ายทองดีเด้อ ก็เงินเพิ่นคือเก่าเนาะ พี่น้อง ที่ว่ายังเหลือละเนาะ ซื้อดอกไผ่มาให้เพิ่น อีหล่ะ ขอขอบบุญขอบคุณทางเพิ่น
ขอขอบคุณขอบคุณให้ต่ออ้ายทองดีที่มีน้ำใจแบ่งปันน้องใบเตย ก็ขอให้น้องใบเตยก็สิอวยพรให้มั่นให้ยืน ให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ ความเจ็บความไข้บ่ให้มีเด้อ สาธุ
โดย
ส่วนเนาะ เอื้อยนวลก็ให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีมีแฮง บ่ให้ทุกข์บ่ให้ยากได้
สาธุ สมปากสมพรเด้อเนาะ เอาพี่น้องเนาะ จั่งใดก็คือเว้าแหน่เด้ออีหล่าเด้อ ให้ระมัดระวังพื้นไฟ อยู่คนเดียวเด้อ ย้านเด้อ คือแดงคือง่ายนี่ก็เอื้อยอยากให้เจ้าฝึกฝนเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ มื้ออื่นเริ่มต้นบ่ มื้ออื่นนี่ ซื้อถ่านมาแล้วก็มาจุเฮ็ดกิน แล้วเว้าหยังกันน่ะล่ะ
ด่ากันอยู่คุมื้อนี่ค่ะ
เออ เอา จั่งใดคลิปนี้ก็ทางสาวนวลก็สิได้ขอจบคลิปเนาะ พี่น้อง เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ จั่งใดให้น้องเพิ่นพักผ่อน หากินข้าวกินน้ำ เพราะว่า 12 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดคลิปนี้ สบายดีอีหล่ะ
สบายดี
โดย ฮะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางอ้ายทองดีเด้อเนาะ ที่อ้ายมีน้ำใจเพื่อพี่น้องเอ้ย เงินที่เหลือก็ทางสาวนวลก็ซื้อสิ่งซื้อของเนาะ ว่าซื้อดอกไผ่มาเพิ่มเติมให้น้องเพิ่นเนาะ จั่งใดก็ให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงเนาะ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มี มีแต่ความเจริญก้าวหน้าเนาะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อเนาะ สาธุ บุญค้ำนำสู่เพิ่น พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ กะสิประมาณนี้ละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือ ทาง FC เนาะเพิ่นก็คือว่าแหละเพิ่นก็เห็นดีนำเนาะ เรื่องซ่อมแซมบ้านน้องแล้วก็ทางห้องน้ำห้องในเนาะ แต่ว่าทางสนก็ยังบ่มีงบพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ซอยสู้อุปถัมภ์เนาะซอยแชร์ซอย ไปเรื่อยๆพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะกดไลค์กดแชร์เพื่อให้มีทางผู้หลักผู้ใหญ่ มองเห็นเนาะ จังใดคลิปนี้บ่ผิดบ่ถือผิดพลาดกันใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยจังใดคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่า สบายดี